แข่งต่อครับเช้าวันอาทิตย์ที่10 สิงหาคมไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วนิ่มๆขึ้นไปแล้วนิ่มๆขึ้นไปแล้วนิ่มๆดูนะครับจะผ่านหรือไม่ผ่านจะผ่านหรือไม่โอ้โหแตะจุดเป๊ะเลยครับ สมบูรณ์แบบในการ take off ครับ เฟียงลงมาแล้วครับเฟียงลงมาแล้วเร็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 วตุ๊บ แหม สวยงามไหมครับท่านดูครับท่านดูครับ วันนี้ตรงไม่ตรงกูไม่เกี่ยวแล้วครับไปแล้ว ได้หรือเปล่าแหม ได้ไหมได้ไหมเตะได้ไหม เตะโดนหรือยัง
ไกลว่ะ อยู่แค่ความเมตรเลยเนี่ย
เอาละครับ
ริบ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 ไม่ถึง
ไม่ถึงเอาฟาวครับล้ม <laughs> มาแล้ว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  ไปแล้วครับน้องเป๊กเปิดเวลาไปแล้วครับเปิดเวลาไปแล้ว น้องเป๊กจากทีมสงขลาครับโอ้โหเข้า อ้อมเสาสวยครับสวยครับ สวยครับแหมเลยไปแล้วครับเลยไปแล้วไม่เป็นไร พลาดไปจุดหนึ่ง บวกแค่10 วิ อ้อมเสาด้วยนะดูอ้อมเสา สวยครับ อ้าวอ้อมเสาเรียบร้อยเล็งมาแล้ว เอ้าสวยครับ อ้อมเสามาแล้วครับ เตรียมเตะปิดเวลาครับ เตรียมเตะปิดเวลา โอ้โหเวลาดีจริงๆครับเวลาดีจริงๆต่อไปครับอาจารย์เจ take off แล้วครับ จะได้หรือไม่ได้จะผ่านหรือไม่ผ่านท่านดูครับท่านดูครับ ท่านดูครับเอาไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ยกร่มขึ้นมาสวยๆแล้วครับสวยแล้วครับ ดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ไม่เป็นไร ดูความใจเย็นครับ สังเกตเห็นความผิดปกติของร่มครับ ไปแล้ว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 แตะปั๊บโอ้โหพี่ดูนะครับ สวยไหมครับ เตะเข้าไปแล้วครับโอ้ยกลิ้ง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  โอ้โห ใกล้เคียงครับใกล้เคียงครับโอ้โหระยะดีจริงๆครับ ระยะ ดีจริงๆ